ยาย หวัดดีจ้าแม่ ผมก็บ่มัด
โอ้
เอาลาวข่อยอยู่ไสน้อ ข่อยจับไว้อยู่
ก็นี่เดี๋ยวนี้
โอ้
กูหารัฐบาลลาวกูอยู่ นี่ดิ นี่ นี่นี่
เอามา ใส่
เอาถ่ายเอาแน่นี่
อันนี้ของยายเห็นบ่
เออ นี่
ใส่สูตรยาย
เบิ่งคักๆ สักก่อน
เพราะว่าคนมักเบิ่งสูตรยายอยู่ มื้อนี้วันพระพร้อมเด้ยาย
บ่
เล่นมาตัวเก่า อุ้ย นี่ดิ 30 ไปไสบ่ได้ เห็นบ่ เนาะ
กูจับ 05 ให้
ใส่
นี่
โอ้
กูว่ามันออก
อันนี้ยายจับเนาะ
ว่ามันออกรัฐบาลนั่น
23 ก็มักนำคุณยายอยู่
นี่หยังคือจังมาจัง
อ่ะ ลาวพัฒนาเด้อค่ะ งวดวันที่ 5 เด้อ ตรงกับวันศุกร์นะคะ นี่คือคุณยายจับมาแล้วนะคะ บ่ขออะไรตัวเลขเนาะ จะยาวเกินไป อันนี้ก็เป็นสูตรของคุณยายนะคะ เผื่อไผมักเนาะ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ
สูตรเนี่ย
อันนี้สูตรแอดเร ใช่ละแม่
ยายจับ
ตัวเลขมายังมาเหมือนเดิมเด้อ ตัวเลข นี่คือสูตรแอดที่แอดฟันให้ อันนี้เป็นสูตรคุณยายที่คุณยายจับมาอะ มักไผเชียร์ไผกะอ่ะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ